สวัสดีครับผมนัทนาไคฟาร์มนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาซ่อมท่อนะครับโดยที่ไม่ใช้ข้อต่อตรงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็น แผลของท่อเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีผ้านะครับ สำหรับเช็ดท่อให้แห้งนะครับก่อน สองนะครับ ท่อ พี วี ซี นะครับ ขนาดเท่ากันกับท่อที่แตกครับผมแล้วเราก็จะมาตัดออกครับผ่า แบบนี้นะครับ สามนะครับ กาวครับผม สี่นะครับยางในรถครับ ถ้าเป็นยางในรถจักรยานจะดีนะครับ มันจะอ่อนกว่ายางในรถมอไซค์ครับผม เนี่ยครับ หลังจากรู้อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ซ่อมโดยลุงพัดนะครับ
ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ กาวไม่ติด
หลังจากที่ทำความสะอาดท่อที่แตกนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำความสะอาดฝาครอบของเราครับหรือท่อที่จะเอาไปครอบครับผม จากนั้นก็ทากาวเลยนะครับ ทากาวใส่ฝาครอบของเราเลย ทากาวให้ทั่วฝาครอบของเราเลยนะครับ จากนั้นก็ครอบลงไปตรงที่แตกเลยนะครับ ครอบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ยางในมาพันให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นก็มัดเลย
ผมนะไม่งั้นเดี๋ยวดึงไม่ออก ครับ
ต้องทำเป็นปมแบบนี้ไว้นะครับ เวลาเราแกะเราก็ดึงออกมันก็จะหลุดเลยครับ เราก็จะทิ้งไว้อีกประมาณหนึ่งคืนนะครับ ค่อยมาแกะออกก็ได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ การซ่อมท่อโดยที่ไม่ใช้ข้อต่อของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ